สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสัมภาษณ์ในคลาส Wow Color มีคนเรียนควันกุ่นเพิ่งจบไปหนึ่งคน แล้วก็วันนี้มีคนถูกกระทำหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์กันเอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนเรียนก่อนให้คุณอ๋อนิดนึงอ่ะวันนี้เรียนเรียนคลาสสีวันที่สองจบแล้วได้เป็น cert เรียบร้อยเป็นไงบ้างคะ
อ๋ออันนี้ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็เอ่อชอบแล้วก็ตื่นเต้นกับเรื่องสีมากๆเลยค่ะ
อืม แค่นี้เหรอคะ
อืม
เท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนค่ะตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่
โอเค อ่า
ค่ะ
งั้นถามวันนี้คนถูกกระทำนิดนึงคุณปาล์มเนาะ วันนี้คุณปาล์มตามตามโค้ชมาในเพจนานยัง
ก็สักพักแล้วค่ะใช่ค่ะ
พักหนึ่งใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ
ก็เออมีความสนใจเรื่องสีเรื่องการแต่งตัวก็ปกติจะแต่งแนว
อ๋อ
conservative ก็อยากรู้ว่าแบบเออมันมีอ่าสีที่ challenge เราสีอื่นๆอีกไหมวันนี้ก็เลยมาลองดูค่ะ
อืม อืมโอเค วันนี้ได้เทียบสีฤดูสีก็คือ
หนึ่งสองสาม
Winter
Winter นะ
Winter ค่ะ
พอคุณปาล์มได้เห็นสีตัวเองเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งมาถูกทางแล้วแต่ก็ยังมีสีโทนที่เรายังไม่เคยลองอยู่ซึ่งก็คือสีชมพูเขาเรียกอะไร shocking pink เหรอคะ
Shocking pink hot pink อะไรอย่างงี้เออ
อ่า ค่ะ
ถามคุณอ๋อนิดนึงวันนี้ เรียนจบ เรียนยังไม่จบทีเดียวแล้วได้เทียบสีครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
อันเนี้ยตื่นเต้นมากเลยนะคะแต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้เทียบสีให้น้องเขาอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มันใช่จริงๆแล้วก็
อืม
แล้วก็น้องเขาแบบมัน bright ขึ้นจริงๆพอสีที่ใช่สำหรับเขาแล้วอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ดีใจด้วยนะว่าที่ได้เจอวินเทอร์ค่ะ
อืม อืมอืม
เพราะว่าเป็น
ไม่เคยที่ออกเหมือนกัน
แสดงว่าทำทำบุญมาดีถ้าเกิดว่าใครที่เรียนสีแล้วได้ลูกค้าคนแรกเป็น
กลม กลมกลมแบบนี้เลย
Winter ต้องบอกว่าทำทำบุญมาดี เพราะว่า Winter เนี่ย เอาจริงๆ แค่เห็น
เดี๋ยวไว้ค่อย challenge กันนะ
ผมเห็นไหมแค่เห็นภาพตรงเนี้ย ผมคุณปาเขาก็เข้มผิวเขาก็ขาวนี่เป็น character ของ Winter เนาะ เออเยี่ยมมากเลย
ใช่คือน้องปาล์มแบบเดินเข้ามาเนี่ยวินเทอร์มาแล้วอย่างเงี้ย
เอารู้ทำไม
สบายใจ
เลยใช่
เหรอคะ
ได้
ขอเทียบชัดๆ ขอเทียบชัดๆอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ
โอเคคำถามสุดท้าย พอคุณปาล์มได้เทียบสีแล้ววันนี้ได้เห็นสีแล้วเนี่ย คิดว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะชีวิต
โอ้พรุ่งนี้เหรอคะ <laughs> คิดว่าในตู้เสื้อผ้ามาถูกทางแล้วคือโอเคแต่ว่าจะมีโทนใหม่ๆที่อยาก challenge ดูอ่าอาจจะไปซื้อมาลองมากขึ้นอย่างเช่นสีชมพูที่บอกว่าใส่แล้วป๊อปมาก
อ่า อ๋อ โอเค โอเค เยี่ยมเลยนะอ่ะให้คุณอ๋อฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเอ่อคลาสสีในความรู้สึกตัวเองหรือว่าอยากจะฝากถึงคนอื่นก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าอยากฝากถึงทุกๆคนเลยนะคะว่าเราทุกคนน่ะจะมีสีที่เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่เหมือนกันนะคะอยากให้เจอสีที่มันใช่สำหรับเราอะค่ะแล้วเราจะสดใสขึ้น
อืม
bright ขึ้นและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นค่ะ
โอ้ย
ปรบมือค่ะ
โอเคนะ ขอบคุณคุณปังขอบคุณคุณอ๋อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่อยากจะลองใช้สีหรือวันนี้ได้เห็น character ของคุณปาล์มแล้วคุณปาล์มเป็น Winter ก็ไปลองใส่สีของ Winter ได้คนบอกเลยสวยมากนะคะ สีที่ใช่ให้ออร่าสีที่ไม่พาไปชราภาพวันนี้ เราสามคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.